วันที่ 30 สิงหาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 79 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง ในหัวข้อ เหตุปัจจัยจะดีหรือชั่ว ล้วนเป็นแบบฝึกหัดที่จำเป็นต้องฝึกฝน คติธรรม 8 ชีวิตคนเราเกิดมาทำให้เหตุปัจจัยจบสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุปัจจัยดีหรือชั่ว ล้วนเป็นแบบฝึกหัดที่จำเป็นต้องฝึกฝน ในสภาพที่ราบรื่น ฝึกฝนความวิริยะก้าวหน้า ในสภาพที่ยากลำบาก ฝึกฝนความอดทนต่อความอัปยศ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเป็นครูที่ดี 9 การฝึกปฏิบัติที่แท้จริงอยู่ในเวลาปกติ สถานธรรมขนาดใหญ่คือการดำเนินชีวิต ทำทุกงานเล็กที่ผ่านมือให้ดี ปฏิบัติต่อทุกคนที่เข้ามาในชีวิตอย่างสุดจิตสุดใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยและความคิด 10 ชีวิตคนเราไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้นจริงๆ ทำตนเองให้ดีบนความเป็นจริง สิ่งที่ผู้อื่นติดค้างเรา สวรรค์จะชดเชยให้ทั้งหมด 11 แม้มีเหตุผลก็ควรให้อภัยเขา แม้เป็นฝ่ายถูกก็จำเป็นต้องมีความอ่อนโยน อภัยให้มาก สร้างความผาสุกให้มาก คือการเข้าใจ ให้อภัย และปล่อยวาง คือพลังที่ยิ่งใหญ่ 12 ยิ่งเมื่อความโกรธปะทุขึ้น ยิ่งต้องสงบจิตใจ การเคลื่อนไหวชั่วขณะมิสู้ความสงบนิ่งสักครู่หนึ่ง ปัญหาที่สลับซับซ้อนต้องใช้ความสุขุมสักหน่อย โอกาสในการเปลี่ยนแปลงจึงปรากฏขึ้นเอง เมื่อจิตภายในหงุดหงิดไม่สบายใจ ให้ใจเย็นลงสักหน่อย ความหงุดหงิดจึงสลายไปเอง 13 ธุรกิจที่มีกำไรมากที่สุดคือการให้คุณประโยชน์แก่ผู้อื่น ทันทีที่คิดฉกฉวย อุปสรรคต้องมาอยู่เบื้องหน้าแน่นอน 14 เดิมทีความอาฆาตแค้นนั้นไม่มีมูลราก หากไม่เก็บมันไว้ย่อมไม่มีเองตามธรรมชาติ ทันทีที่คิดปล่อยวางจะเป็นอิสระอย่างยิ่ง ความผาสุกเริ่มต้นจากการเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 30 สิงหาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2399